สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ Toyota Altis เข้าใหม่เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะมาสดๆร้อนๆเพิ่งปรับสภาพเสร็จเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ไมล์ใช้งานไปเพียง เก้าหมื่นสองพัน โลนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถสเปคนี้นะคะ ราคาอยู่ สี่แสน กว่าบาทเนี่ย สเปคนี้นานๆจะเข้ามาทีหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าค่ะ บอกเลยนะว่าคันนี้คุณลูกค้าได้ออปชั่นครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าลูกแก้วนะคะ ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันนะคะ และล้อแม็กขอบขนาดใหญ่นะคะ อย่างสวยงามเลยคันนี้ นะคะ คันนี้เป็นสีเดิมสีดำ นะคะ สีเดิมสีดำเลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับสีตัดแต่งเครื่อง หรือทำอะไรเลย รับประกันว่าคันนี้เดิมแท้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาลูกค้านะคะ ไปไล่ชมทีละจุดกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยคุ้มค่ายังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าบอกเลยว่าเป็นตัว S Sport นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟลูกแก้วนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาเพาะกระจังหน้านะคะ อย่างสวยงามเลยนะคะคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ไม่ต้องดาวน์เลย คุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะ ว่าเรามี marketing เนี่ย ทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนนี้คือจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ออนไลน์แบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเตรียมเอกสารนะคะ รออยู่ที่บ้าน หรือเอาที่ลูกค้าสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างด้านในกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันก่อนเลยนะคะ อ่า ด้านในนะคะ รถภายนอกสีดำนะคะ คอนโซลด้านในก็เป็นสีดำนะคะ ดุมากนะคันนี้ ฝั่งกระจก นะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ ปรับออโต้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ นะคะ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนัง นะคะ ไมล์วิ่งเพียง เก้าหมื่นสองพัน โลนะคะ บอกเลยว่าราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นานๆจะมีเข้ามาทีนะ สำหรับตัว S Sport นะคะ รถมือเดียวนะคะ รถมือเดียวนะ เพชรยนต์เป็นมือที่สองในเล่มนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับราคาที่ลูกค้าจ่ายมาเนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเบาะเดิมนะคะ เบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับสภาพดีมากๆเลยคันนี้ นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้นะคะ ส่วนเครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุ คือตรงนี้ลูกค้าใช้ได้หมดเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำสวยงามนะ คันนี้คุณลูกค้าค่ะ บอกเลยนะคะว่าราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นานๆจะมีเข้ามาทีหนึ่งนะ ตัว S Sport สภาพดีราคาย่อมเยาขนาดนี้ เดี๋ยวเราพามาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลย Toyota Altis นะคะ เป็นรถเก๋งไซส์ขนาดกลางนะคะ ที่ บอกเลยว่า นิยมกันเป็นหมู่มากนะคะ ในตอนนี้ รถทนมากนะคะ อะไหล่หาง่ายมาก มีทุกอู่ทุกศูนย์เลย นะ Toyota ของเรา รับประกันนะคะเรื่องโครงสร้างนะคะว่า สวยงามขนาดไหนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Toyota Altis รุ่นนี้อยู่นะคะให้รีบมาดูเลยนะคะตอนนี้มีเข้ามาหนึ่งคันเท่านั้นเองสีดำ นะคะไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะตัว หนึ่งจุดแปด S Sport ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งนะคะสเกิร์ตรอบคันนะคะพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ คือได้คันนี้ไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยรับไปสภาพนี้คือขับสภาพนี้ได้เลยนะคะรับประกันเลยว่าสวยงามแน่นอนค่ะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง นะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยงาม สีดำนะคะ ไม่เชื่อนะคะมาลองขับมาลองชมได้เลยนะคะรถจริงที่เพชรยนต์ของเรานะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เพิ่งจะเข้ามาถึงวันนี้เอง มาเลือกชม นะคะมาเลือกชมกันได้เลยนะคะ ให้ดูสภาพรอบๆคันเลยนะคะว่าสวยงามจริงๆนะคันนี้ อยากชมห้องเครื่องไหมคะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องกันนะคะว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยงามขนาดไหน นะคะ Toyota Altis นะคะถือว่าเป็นหนึ่งรุ่น นะคะถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นเลยนะที่ขายดีที่สุดเลยในบริษัทเรา นะคะเดี๋ยวเปิดด้านหลังอ่ะ นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังเลย อ่าด้านหลังกว้างนะคะคันนี้นะคะเป็นเชื้อเพลิงเบนซิน นะคะเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะคะใช้น้ำมันล้วนเลยนะคะคันนี้ S Sport นะคะยางอะไหล่เนี่ยเป็นล้อแม็กนะคะมี เป็นล้อแม็กเลยสามารถใส่ได้เลยนะไม่ต้องอายว่าเป็นล้อกระทะ แม่แรงถุงเครื่องมืออยู่ครบนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรอบคันเลยนะว่าไม่เคยพลิกคว่ำมาแน่นอน สภาพดีๆอย่างนี้นะคะสวยงามอย่างนี้นะคะมาแล้วที่เพชรยนต์มีเข้ามาหนึ่งคันเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่า นะคะว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยงาม สุดๆนะคะ เรียวๆเลยนะคะไม่มีการตัดต่อด้นสดเลยนะรถเพิ่งล้างเสร็จเพิ่งปรับสภาพเสร็จ นะคะ รถเพิ่งล้างเสร็จเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะคะคุณลูกค้าค่ะ บอกเลยนะคะว่าราคาดีงามมากๆเลย อ่าเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันชัดๆนะคะคันนี้ เม็ดอาร์นะคะรอยน็อตต่างๆนะคะไม่เคยถูกการไขนะคะไม่เคยถูกการแกะนะคะไม่เคยถูกการไขการแกะเลย คานเดิมนะคะคานเดิม สภาพเดิมนะเดิมทุกจุดแน่นอนค่ะคุณลูกค้าขา ใครได้ไปคันนี้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนค่ะนะคะ ตาสัญลักษณ์มอกนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ รอยซีลต่างๆยังเป็นรอยซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ด้นสดเลยนะคะ ใครชอบวิดีโอสดๆเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเอมมี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะ จะให้ลูกค้าดูเลยนะคะว่าความสดของรถเป็นยังไง ความเรียวของรถของคนเป็นยังไงนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะคะ ไมล์วิ่ง เก้าหมื่นสองพัน โล ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จองวันนี้นะคะเพียง ห้าพัน บาท เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์ เอมมี่ แอดไลน์ก็ได้นะคะ หรืออยากมาลองขับรถนะมาได้เลยที่เสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ บริษัทเราตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะ มุ่งหน้าไปทางมีนบุรีก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่อัปโหลดคลิปเข้าใหม่นะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ